ยังอยู่ที่ประเด็นของนักศึกษานะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องที่นักศึกษาเขาเงินไม่พอใช้ค่ะ ไม่รู้จะหาวิธีการอย่างไรหารายได้เสริมก็บอกว่าอาจจะไม่เพียงพอนะคะ เลยหาเงินทางลัดคุณผู้ชม ไปจี้ไปปล้นชาวบ้านนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ผู้เสียหายก็บอกว่าหนักจะอกหนักใจเหมือนกัน เสียเงินไปประมาณ 69,000 กว่าบาทนะคะ ตอนแรกนักศึกษาคนนี้ก็หนีกลับไปที่บ้านเกิดนะคะ เข้าใจว่าตำรวจนั้นอาจจะตามตัวมาไม่ได้ สุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาติดตามจากกล้องวงจรปิด ตามไปจับกลุ่มตัวถึงที่บ้านพักค่ะ ผู้ต้องหาก็คือนายวรวัฒน์ทองอยู่อายุ 20 ปีค่ะ โดนหมายจับศาลอาญา ข้อหาชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธปืน และพกพาอาวุธปืนเอาไปในเมือง หรือว่าทางสาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุอันควรไปก่อเหตุจี้ชิงทรัพย์ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผู้เสียหายนะคะเข้าไปแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ บอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยก็นำเงินสดประมาณ 150,000 บาทหิ้วไปจะไปไถ่ถอนทองคำหนัก 10 บาท ซึ่งก่อนหน้านี้ตัวเองจำนำเอาไว้ที่โรงรับจำนำตอนที่กำลังรออยู่เนี่ยนะคะ อยู่ดีๆ นายวรวัฒน์ก็ถือปืนมา แล้วก็สายไปสายมา หันมาที่ผู้เสียหายแล้วก็ขู่ บอกว่าขอเงินใช้หน่อย แล้วก็รีบหยิบเงินสดทั้งหมดวิ่งหลบหนีไปแต่สุดท้ายเจ้าตัวนี่ไม่ทันระวังนะคะ ก็ทำเงินสดหล่นไป 69,000 บาท ตกอยู่ใกล้ๆกับจุดที่เกิดเหตุ ดีว่าพลเมืองดีเข้าไปเห็นเข้านะคะ ก็เลยนำมาส่งมอบคืนให้เจ้าของในตอนหลัง เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไปตรวจสอบรวบรวมหลักฐานค่ะ ดูจากกล้องวงจรปิดเนี่ยแหละค่ะ เป็นวินาทีที่กำลังพยายามจะวิ่งหนีก็บันทึกภาพเอาไว้เลยไปขออนุมัติหมายจับทราบมานะคะ
ครับ
บอกว่าเจ้าตัวเนี่ยหนีไปกบดานที่บ้านพักจังหวัดตรัง ก็เลยนำกำลังไปจับกลุ่มเนี่ยแหละค่ะ เห็นภาพใบหน้าชัดเจนทีเดียว ไปถามผู้ต้องหายอมรับสารภาพเลยค่ะ บอกว่าก่อเหตุจริง ๆ ถามว่าทำไม ก็บอกว่าตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยชื่อดังย่านรามคำแหง แต่ว่าไม่มีรายได้เป็นหลักเป็นแหล่ง ก็เลยหาเงินทางลัดเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งทางตำรวจบอกว่าเดี๋ยวคงต้องสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนให้มาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ครับก็ถูกจับกุมตัวได้ในที่สุดนะครับแม้ว่าจะหลบหนีไปที่บ้านเกิด
ค่ะ
ก็ตามนะครับคือแม้ว่าจะมีเงินไม่พอเนี่ยที่จริงก็มีวิธีอื่นๆนะครับสามารถไปหารายได้เสริมได้นะครับหลังเลิกเรียนนะครับไม่ควรที่จะมาก่อเหตุแบบนี้นะครับ
ค่ะ